เสียงอ่านสามก๊กฉบับเจ้าพระยาคลังหนตอนที่หนึ่งเดิมแผ่นดินเมืองจีนทั้งปวงนั้นเป็นสุขมาช้านานแล้วก็เป็นศึกครั้นศึกสงบแล้วก็เป็นสุขมีพระมหากษัตริย์ทรงพระนามเจ้าจิวบูอ๋อง และพระวงศ์ได้เสวยราชต่อๆลงมาหลายพระองค์ได้ความสุขมาถึง700ปีจึงมีผู้ตั้งแข็งเมืองถึง7หัวเมืองครั้งนั้นพระเจ้าจินอ๋องได้เสวยราชในเมืองจินก๊กให้ตีเอาหัวเมืองทั้ง7นั้นเข้าอยู่ในอาณาจักรพระเจ้าจินอ๋องทั้งสิ้นครั้นอยู่มาพระเจ้าจินอ๋องเสียแก่ฮั่นช้อแล้วฮั่นโกโจกับฮั่นช้อลบกันจึงได้ราชสมบัติแก่ฮั่นโกโจฮั่นโกโจและพระราชวงศ์ได้เสวยราชสมบัติต่อมาในแผ่นดินจีนนั้นถึง12องค์ มีขุนนางคนหนึ่งชื่ออองมังเป็นกบฏชิงเอาราชสมบัติได้เป็นเจ้าแผ่นดินอยู่18ปีแล้วจึงมีหลานพระเจ้าฮั่นโกโจชื่อฮั่นกองบูจับเอาอองมังฆ่าเสียชิงเอาราชสมบัติได้เสวยราชสืบวงมา12องค์พระองค์ได้เสวยราชที่สุดนั้นทรงพระนามพระเจ้าเฮียนเต้จึงแตกเป็น3เมืองภาษาจีนเรียกว่าสามก๊กเหตุทั้งนี้เพราะพระเจ้าฮั่นเต้หาพระราชบุตรไม่ได้ขอเล่นเต้มาเลี้ยงจนเล่นเต้ได้เสวยราชมีพระราชบุตร2องค์ชื่อฮองจูเปียนฮองจูเฮียบ และเมื่อพระเจ้าเล่นเต้เสวยราชนั้นมิได้ตั้งอยู่ในโบราณราชประเพณีมิได้คบหาคนสัตย์ธรรมเชื่อแต่คนอันเป็นอาสัตย์ประพฤติแต่อำเภอใจแห่งพระองค์เสียราชประเพณีไปจึงมีขันทีผู้ใหญ่คนหนึ่งชื่อเทาเจียดกับพวกขันทีทั้งปวงเห็นว่าพระเจ้าเล่นเต้รักใคร่ไว้พระทัย จึงคิดกันกระทำการหยาบช้าต่างๆแต่บรรดาราชกิจสิ่งใดนั้นขันทีว่ากล่าวเอาผิดเป็นชอบขุนนางและอาณาประชาราษฎรได้รับความเดือดร้อนนักจึงมีขุนนางผู้ใหญ่ทั้งสองชื่อเตาบูและตันผวนเห็นผิดคิดอ่านจับขันทีฆ่าเสีย เทาเจียดขันทีรู้ตัวจึงให้พรรคพวกจับเตาบูและตันผวนไปฆ่าเสียเทาเจียดและพรรคพวกขันทีทั้งปวงยิ่งทำการกำเริบเสบสารขึ้นกว่าแต่ก่อนครั้นอยู่มาพระเจ้าเล่นเต้เสวยราชสมบัติได้12ปีคริสตศักราช179 ณ เดือน4ขึ้น15ค่ำเสด็จอยู่บนพระเก้าอี้ณพระที่นั่งอุ่นตกเตี้ยน เวลาตะวันเที่ยงเกิดลมพายุหนักมีงูสีเขียวใหญ่ตกลงมาพันอยู่ที่เท้าพระเก้าอี้ซึ่งเสด็จอยู่นั้นพระเจ้าเล่นเต้ตกพระทัยล้มลงจากพระเก้าอี้หาสติไม่ได้องครักษ์รักษาพระองค์ช่วยกันพยุงเชิญเสด็จเข้าไปที่ข้างในบรรดาขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยซึ่งเฝ้าอยู่นั้นเห็นงูก็ตกใจกลัวต่างคนก็วิ่งหนีไปสักครู่หนึ่งงูนั้นก็หายไปจึงเกิดฟ้าร้องฝนตกห่าใหญ่ลูกเห็บตกลงตึกและบ้านเรือนราษฎรทั้งปวงหักทลายเป็นอันมากจนเวลาเที่ยงคืนฝนจึงหยุดครั้นอยู่มาได้4ปีคริสตศักราช183 ณ เดือนยี่เมืองโลกเอียงแผ่นดินไหวน้ำทะเลเกิดท่วมใหญ่ตึกและบ้านเรือนอาณาประชาราษฎรซึ่งอยู่ตีนท่านั้นถล่มลอยไปเป็นอันมากไก่ตัวเมียกลายเป็นไก่ตัวผู้ ครั้นถึงเดือน6ขึ้น1ค่ำเกิดนิมิตเป็นควันเพลิงพุ่งขึ้นไปสูงประมาณ20วาและควันเพลิงนั้นพุ่งเข้าไปในพระที่นั่งอุนตกเตี้ยนครั้นณเดือน7นิมิตรัศมีลุงตกลงในพระราชวังและข่าวเลินซัวสูงใหญ่บันดาลแตกทลายลงพระเจ้าเลนเต้จึงถามขุนนางทั้งปวงว่านิมิตวิปริตดังนี้จะดีหรือร้ายประการใดยี่หลงขุนนางจึงเขียนหนังสือรับกราบทูลว่าเหตุทั้งปวงนี้เพราะขันทีประพฤติล่วงพระราชอาญาจึงเกิดนิมิตให้พระองค์ปรากฏ พระเจ้าเลนเต้เห็นหนังสือนั้นทอดพระทัยอยู่มิได้ตรัสประการใดแล้วเสด็จลุกขึ้นผัดฉลองพระองค์ใหม่เท้าเจียดขันทีเฝ้าอยู่หลังพระที่นั่งมองเห็นหนังสือนั้นจึงคิดอ่านกับพรรคพวกว่าจะหาความผิดข้อใหญ่ใส่โทษยีหลงให้ออกจากที่ขุนนาง และพวกเทาเจียดขันทีซึ่งเป็นผู้ใหญ่นั้น9คนชื่อเตียวตงเตียวเหยียงฮองสีตวนกุยเฮาหลำเกียนสิทธิ์เฮ่หุยก๊กเสงเชียกงเป็น10คนทั้งเทาเจียดถ้าขุนนางผู้ใดไม่ได้อยู่ในโอวาทก็ให้ถอดเสียผู้ใดอยู่ในบังคับบัญชานั้นก็ให้ยกแต่งตั้งขึ้น และเทาเจียดกับพวก9คนนั้นตั้งชื่อตัวเป็น10เสียงสีและพระเจ้าเล่นเต้นั้นเชื่อถือถ้อยคำเตียวเหยียงเรียกเป็นบิดาเลี้ยงราชการกฎหมายแผ่นดินก็ผันแปรไปอาณาประชาราษฎรทั้งปวงได้รับความเดือดร้อนเกิดโจรผู้ร้ายปล้นสะดมเป็นอันมาก ฝ่ายเมืองกิโลกุลนั้นมีชายพี่น้อง3คนชื่อเตียวกกเตียวโป้เตียวเหลียงและเตียวกกนั้นไปเที่ยวหายาบนภูเขาพบคนแก่คนหนึ่งผิวหน้านั้นเหมือนทารกจักษุนั้นเหลืองมือถือไม้เท้าคนแก่คนนั้นพาเตียวกกเข้าไปในถ้ำจึงให้หนังสือตำรา3ฉบับชื่อไทยแผงเยาสุดแล้วว่าตำรานี้ท่านเอาไปช่วยทำนุบำรุงคนทั้งปวงให้อยู่เย็นเป็นสุขถ้าตัวคิดร้ายไม่ซื่อตรงต่อแผ่นดินภัยอันตรายจะถึงตัวเตียวก๊กกราบไหว้แล้วจึงถามว่าท่านนี้ชื่อใดคนแก่นั้นจึงบอกว่าเราเป็นเทพยดาบอกแล้วก็เป็นลมหายไป ฝ่ายเตียวก๊กก็กลับมาบ้านจึงเรียนตามตำราทั้งกลางวันและกลางคืนก็เรียกลมเรียกฝนได้ทุกประการจึงตั้งตัวเป็นโตหยินแปลภาษาไทยว่าพราหมณ์มีความรู้ครั้งนั้นหาลงเมืองกิโลกุลชาวเมืองทั้งปวงเกิดป่วยไข้เตียวก๊กจึงเขียนเลขยันตามตำราไปแจกให้ชาวเมืองเพื่อรักษาอาการป่วยคนก็นับถือเตียวก๊กมาเป็นศิษย์ให้สั่งสอนอยู่ประมาณ100 เศษเตียวก๊กจึงไปเที่ยวรักษาคนไข้ตามเมืองใหญ่น้อยคนทั้งปวงก็ได้เลขยันซึ่งเตียวก๊กให้นั้นอาการป่วยไข้อันตรายก็หายไป ชาวเมืองทั้งนั้นก็นับถือไปอยู่เป็นศิษย์เตียวก๊กทวีมากขึ้นทุกวันเตียวก๊กครั้นมีศิษย์มากจึงตั้งศิษย์ไว้เป็นนายบ้านซ่อง30ตำบลตำบลใหญ่คนประมาณ10,000 เศษตำบลน้อยมีคนประมาณ 6,000 7,000 มีนายคุมไพร่มีธงสำหรับรบศึกทุกตำบล เตียวก๊กตั้งตัวเป็นจงกุนแปลว่าพญาแล้วจึงแต่งอุบายให้ปรากฏไปว่าแผ่นดินจะผันแปรปรวนไปแล้วจะมีผู้มีบุญมาครองแผ่นดินใหม่บ้านเมืองจะเป็นสุขและให้เอาปูนขาวเขียนเป็นอักษรไว้ที่ประตูบ้านเรือนสองตัวอักษรว่าปีชวดบ้านเมืองจะเป็นสุขและเมืองเชงจิ๋วอิวจิ๋วชิวจิ๋วเมืองเกงจิ๋วเมืองยางจิ๋วเมืองกุนจิ๋วและเมืองอีจิ๋วชาวเมืองทั้ง8เมืองนี้นับถือเขียนเอาชื่อเตียวก๊กไว้บูชาทุกบ้านเรือน เตียวก๊กจึงใช้ม้าอ้วนยี่เอาเงินทองไปให้ฮองสีขันทีเป็นกำนันแล้วม้าอ้วนยี่บอกความลับแก่ฮองสีขันทีว่าเตียวก๊กสั่งมาว่าให้ฮองสีช่วยทำการเป็นไส้ศึกในเมืองแล้วเตียวก๊กจึงคิดอ่านกับน้องชายสองคนว่า ถ้าคิดจะอ่านการสิ่งใดเอาใจไพ่เป็นประมาณบัดนี้ชาวเมืองทั้ง8เมืองก็รักใคร่นับถืออยู่ในโอวาทเราทั้งสิ้นแล้วเมื่อการพร้อมชนี้ควรจะคิดเอาแผ่นดินคันจะมีคิดการบัดนี้ก็เสียดายดูมิควรน้องสองคนก็ยอมด้วยเตียวก๊กจึงซ่องสุมทหารและเครื่องสัตวุธพร้อมเตรียมไว้ถึงกำหนดแล้วจะทำการได้สะดวกแล้วเตียวก๊กจึงใช้ศิษย์คนหนึ่งชื่อตองจิ๋วถือหนังสือลับไปบอกฮองสีตองจิ๋วมิได้อ่านหนังสือนั้นไปให้ฮองสีเอาหนังสือนั้นไปให้ขุนนางกราบทูลพระเจ้าเล่นเต้พระเจ้าเล่นเต้จึงให้โฮจินขุนนางผู้ใหญ่ยกกองทัพไปจับม้าอ้วนยี่ซึ่งเอาของกำนันไปให้ฮองสีขันทีมาฆ่าเสีย จับฮองสีขันทีใส่คุกไว้ฝ่ายเตียวก๊กคันรู้ข่าวก็ไปเตรียมทหารไว้พร้อม แล้วจึงตั้งตัวเป็นเทียนกงจงกุนแปลว่าเป็นเจ้าพญาสวรรค์แล้วตั้งเตียวโป้ผู้น้องเป็นแต่กงจงกุนแปลว่าเจ้าพญาแผ่นดินตั้งเตียวเหลียงน้องผู้น้อยเป็นหยินกงจงกุนแปลว่าเจ้าพญามนุษย์เตียวก๊กเป่าประกาศแก่ทหารและไพร่พลทั้งปวงว่าเมืองพระเจ้าเล่นเต้จะสาบสูญชิบหายแล้วผู้มีบุญมาเสวยสมบัติใหม่คนทั้งปวงจงทำตามคำเทพยดาทำนายเถิดจะได้อยู่เย็นเป็นสุขพร้อมมูลกัน ไพร่พลทั้งปวงก็ยินดีด้วยเตียวก๊กให้เอาผ้าเหลืองโพกศีรษะเป็นสำคัญคนประมาณ 40-50 หมื่นเตียวก๊กกับทหารทั้งปวงพร้อมใจกันเป็นโจรหาผู้ใดต้านทานได้มีกำลังมากขึ้นโฮจินจึงเอาเนื้อความกราบทูลพระเจ้าเล่นเต้พระเจ้าเล่นเต้ให้มีตาไปทุกหัวเมืองว่าถ้ามีผู้ใดมีฝีมือกล้าหาญให้ช่วยกันจับโจรพกผ้าเหลืองหากจับได้แล้วจะปูนบำเหน็จให้เป็นขุนนางแล้วสั่งจงลงเจียงทหารเอกโฮจินฮองฮูสงจูฮีให้คุมทหารยกออกไปเป็น3ด้านให้จับตัวเตียวก๊กจงได้ ฝ่ายเตียวก๊กยกทหารเข้าตีปลายแดนเมืองอิวจิ๋วเล่าเอียนเจ้าเมืองอิวจิ๋วนั้นเป็นชาวเมืองกังแฮเป็นเชื้อฮั่นโกโจเป็นหลานหลังจงฮองรู้ข่าวว่าโจรพกผ้าเหลืองมาตีปลายแดนเมืองอิวจิ๋วจึงให้หาเจ้าเจ้งนายทหารมาปรึกษาเจ้าเจ้งจึงว่าโจรมีกำลังมากนักทหารเมืองเราน้อยจำจะให้มีหนังสือไปเกลี้ยกล่อมเป่าร้องชาวเมืองซึ่งอยู่ปลายแดนว่า ถ้ามีผู้ใดกล้าหาญมีปัญญาจับโจรได้จะบอกความชอบให้กราบทูลพระเจ้าเล่นเต้เล่าเอียนเห็นชอบด้วยจึงให้ทำตามแล้วแต่งเป็นหนังสือเกลี้ยกล่อมแจกไปทุกหัวเมืองให้เจ้าเมืองเอาหนังสือปิดไว้ทุกประตูเมือง แต่เมืองตุ้นกวนมีชายคนหนึ่งชื่อเล่าปีเมื่อน้อยชื่อเฮียนเต็กก็ไม่สู้รักเรียนหนังสือแต่มีปัญญาน้ำใจนั้นดีความโกรธความยินดีไม่ได้ปรากฏออกมาภายนอกใจนั้นอารีนักมีเพื่อนฝูงมากใจกว้างขวางหมายจะเป็นใหญ่กว่าคนทั้งปวง กอปอนด้วยลักษณะรูปใหญ่สมบูรณ์สูงประมาณ5 ศอกเศษหูยานถึงบ่ามือยาวถึงเข่าหน้าขาวดังสีหยกฝีปากแดงดังแต้มชาติสักสุสำเลืองไปเห็นหูและเล่าปีนั้นเป็นบุตรเล่าเหงเล่าเหงเป็นเชื้อพระวงศ์พระเจ้าฮั่นเกงเต้ เล่าเหงตายยังแต่ภรรยาเล่าปีผู้บุตรมีกตัญญูรักษามารดามิให้อนาทรและเล่าปีกับมารดาเป็นคนเข็นใจไร้ทรัพย์ทอเสือขายเลี้ยงชีวิตบ้านที่เล่าปีอยู่นั้นชื่อบ้านเล่าซองฉุนอยู่ใกล้เมืองตุ้นก้วนเรือนนั้นอยู่ริมต้นหม่อน ต้นหม่อนนั้นสูงประมาณ8 วาเศษกิ่งนั้นเป็นพุ่มดังฉัตรมีหมอดูคนหนึ่งเดินมาเห็นภูมิบ้านและต้นหม่อนต้องตำราจึงทายว่าบ้านนี้มีผู้มีบุญอยู่เล่าปีเมื่อยังเด็กอยู่นั้นเล่นกับลูกชาวบ้านทั้งปวงเล่าปีจึงว่าถ้ากูได้เป็นเจ้ากูจะเอาต้นหม่อนต้นนี้ไปทำคันเสวตฉัตรกั้นเล่าอ้วนกีผู้เป็นอาได้ยินเล่าปีว่าประหลาดจึงชมเล่าปีว่าจะมีบุญเป็นมั่นคงอ้วนกีทำนุบำรุงให้เงินทองแก่เล่าปีเนืองๆเมื่อเล่าปีอายุได้15 ปีมารดาจึงให้ไปเรียนหนังสือกับเต้เฮียนผู้เป็นครูเล่าปีนั้นมีเพื่อน2 คนชื่อโลติดและกองซุนจ้าน เรียนหนังสืออยู่ด้วยกันจนอายุ25 ปีขณะนั้นเล่าปีเดินไปเห็นหนังสือซึ่งปิดไว้ที่ประตูเมืองเล่าปีคิดไปมิตลอดยืนดูหนังสือทอดใจใหญ่อยู่มีคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเล่าปีแล้วว่าเป็นผู้ชายไม่ช่วยทำนุบำรุงแผ่นดินแล้วมาทอดใจใหญ่ฝ่ายเล่าปีหันกลับหน้ามาดูเห็นผู้นั้นสูงประมาณ5 ศอกเศษศีรษะเหมือนเสือจักษุกลมใหญ่คางพองโตเสียงดังฟ้าร้องกริยาดังม้าควบเห็นผิดประหลาดจึงถามว่าท่านนี้ชื่อใดผู้นั้นจึงตอบกลับว่าเราชื่อเตียวหุยเอ็กเต็กบ้านอยู่ตุ้นก้วนเรามีทรัพย์สินไร่นาเป็นอันมาก ทั้งร้านสุกรสุราก็มีขายเราพอใจคบเพื่อนฝูงซึ่งมีสติปัญญาบัดนี้เห็นท่านดูหนังสือแล้วทอดใจใหญ่จึงทักจะใคร่ดูรู้เนื้อความปีจึงว่าเราเป็นเชื้อพระวงศ์พระเจ้าฮั่นเกงเต้ชื่อเล่าปีได้ยินข่าวว่าโจรพกผ้าเหลืองมาทำอันตรายแผ่นดินเราคิดจะใคร่อาสาแผ่นดินไปปราบโจรแต่ขัดสนด้วยกำลังน้อยทรัพย์ก็น้อยคิดไปมิตลอดจึงทอดใจใหญ่เตียวหุยจึงว่าทรัพย์นั้นเรามีอยู่เราจะคิดกันไปเกลี้ยกล่อมชาวเมืองซึ่งมีฝีมือกล้าหาญท่านกับเราจะยกออกไปจับโจรจะเห็นประการใด เล่าปีได้ฟังก็ดีใจจึงชวนเตียวหุยเข้าไปร้านสุราซื้อสุราแล้วชวนกันนั่งกินอยู่มีคนหนึ่งรูปร่างโตใหญ่ขับเกวียนมาถึงหน้าร้านสุราเข้าไปเรียกผู้ขายสุราว่าเอาสุรามาขายให้จงเร็วเรากินแล้วจะรีบไปอาสาแผ่นดินเล่าปีเห็นผู้นั้นสูงประมาณ6 ศอกหนวดยาวศอกเศษหน้าแดงดังผลพุทราสุกปากแดงดังแต้มชาติคิ้วดังตัวไหมจักสุยาวดังนกกระเวทเห็นกิริยาผิดประหลาดกว่าคนทั้งปวง เล่าปีจึงชวนเข้าไปนั่งกินสุราด้วยกันและถามท่านนี้ว่าชื่ออะไรผู้นั้นจึงบอกว่าเราชื่อกวนอูอีกชื่อหนึ่งนั้นหุนเตียงบ้านเราอยู่เมืองหอตังไกเหลียงที่เมืองหอตังไกเหลียงนั้นมีคนคนหนึ่งมีทรัพย์มากร้ายกาจสามหาวข่มเหงคนทั้งปวง เราเห็นผิดนักเราจึงฆ่าผู้นั้นเสียและหนีไปเที่ยวอยู่เป็นหลายหัวเมืองบัดนี้เราได้ยินว่าเมืองนี้มีหนังสือเกลี้ยกล่อมป่าวร้องให้อาสาแผ่นดินจับโจรพกผ้าเหลืองเราจึงมาหวังจะอาสาแผ่นดินเล่าปีจึงตอบว่าเรากับเตียวหุยคิดต้องกันกับท่านกวนอูได้ยินก็ดีใจ เตียวหุยจึงว่าเราทั้งสามคิดการต้องกันเชิญท่านทั้งสองไปบ้านเราที่หลังบ้านเรามีสวนดอกไม้และเป็นที่สงัดดอกยี่โถก็บานอยู่เป็นอันมากจะได้บูชาพระและเทพยดา แล้วจะได้สัตย์ต่อกันทั้งสามให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจะได้คิดการใหญ่สืบไปเล่าปีกวนอูได้ยินก็ยินดีจึงชวนกันไปยังบ้านเตียวหุย ขันลุ่งขึ้นเตียวหุยจัดม้าขาวกระบือดำและธูปเทียนสิ่งของทั้งปวงและชวนกันออกมายังสวนดอกไม้จึงจุดธูปเทียนไหว้พระและบูชาเทพยดาและตั้งสัตย์สาบานต่อกันว่าข้าพเจ้าเล่าปีกวนอูเตียวหุยทั้งสามคนนี้อยู่ต่างเมืองวันนี้ได้มาพบกันจะตั้งสัตย์สบถเป็นพี่น้องร่วมท้องกันเป็นน้ำใจเดียวซื่อสัตย์ต่อกันสืบไปจนวันตาย จะได้ช่วยทำนุบำรุงแผ่นดินให้อยู่เย็นเป็นสุขถ้ามีภัยอันตรายสิ่งใดและลบศึกเสียทีข้าพเจ้ามิได้ทิ้งกันจะแก้กันจนกว่าจะตายทั้งสามและความสัตย์นี้ข้าพเจ้าได้สาบานต่อหน้าเทพยดาทั้งปวงจงเป็นพยานถ้าสืบไปภาคหน้าข้าพเจ้าทั้งสามมิได้ซื่อตรงต่อกันขอให้เทพยดาสังหารผ่านชีวิตให้ประจักษ์แก่ตาโลกจากนั้นจึงเรียกเล่าปีเป็นพี่เอื้อยกวนอูเป็นน้องกลางเตียวหุยเป็นน้องสุด และชาวบ้านซึ่งกล้าหาญนั้นมาเข้าเกลี้ยกล่อมด้วยเป็นคน300คนก็กินโต๊ะเลี้ยงดูกัน แล้วจัดสัตตาวุธเป็นอันมากยังขัดสนแต่ม้า จึงมีคนมาบอกเล่าปีว่ามีพ่อค้าม้าต้อนม้าเข้ามาในบ้านเราเล่าปีออกไปต้อนรับพ่อค้าม้า2คนเข้ามาคนหนึ่งชื่อเตียวสิเพง อีกคนหนึ่งชื่อเล่าสงบอกเล่าปีว่าข้าพเจ้าค้าขายม้าเป็นหลายปี มาปีนี้ไปขายม้าพบโจรกลางทางไปไม่ได้ข้าพเจ้าจึงกลับมาเมืองนี้เล่าปี่จึงชวนพ่อค้าม้าสองคนเข้าไปในบ้านให้แต่งโต๊ะเลี้ยงและบอกว่าเราคิดจะไปจับโจรซึ่งทำจลาจลในแผ่นดินเตียวสิเพงเล่าส่งว่าท่านคิดนี้ต้องกับข้าพเจ้าแล้วจึงจัดม้า50ม้ากับเงิน500ตำลึงเหล็ก100หาบให้เป็นกำลัง เล่าปี่จึงขอบคุณพ่อค้าม้าทั้งสองแล้วหานาช่างมาตีเป็นกระบี่สองเล่มสำหรับถือ สำหรับกวนอูนั้นให้ช่างตีง้าวเล่มหนึ่งยาว11ศอกหนัก82ช่างเตียวหุยนั้นให้ช่างตีทวนเล่มหนึ่งยาว10ศอกหนัก85ช่างและให้ทำเครื่องเกาะและอานม้าสำหรับรบครบทั้ง3นายแล้วจึงเกลี้ยกล่อมชาวบ้านที่มีฝีมือกล้าแข็งได้500คนจึงพาไปหาเจ้าเจ้งเจ้าเจ้งจึงพาไปหาเล่าเอียนผู้เป็นเจ้าเมืองทั้งสามพี่น้องจึงคำนับแล้วบอกชื่อแซ่เล่าเอียนได้ยินว่าเป็นแซ่เดียวกันก็ยินดีนักจึงรับไว้เป็นหลานชาย ครั้นอยู่มาหลายวันจึงมีคนถือหนังสือเข้ามาบอกว่าโจรพกผ้าเหลืองทหารเอกชื่อเทียอ้วนจี้คุมพลทหารประมาณ 50,000 ยกเข้ามาแดนเมืองตุ้นก้วนเล่าเอียนจึงสั่งเจ้าเจ้งให้ไปหาตัวเล่าปี่กวนอูเตียวหุยมาและให้คุมพลทหาร500ยกออกไปจับโจร เล่าปี่กวนอูเตียวหุยยินดีนักก็ยกทหาร500ออกไปถึงตำบลไทเฮียงสัน และไปเห็นพวกโจรยกมาเป็นอันมากและพวกโจรนั้นมิได้กล้าวมวยกระจายผมเอาแต่ผ้าเหลืองโพกศีรษะทั้งสิ้นเล่าปี่จึงให้ตั้งค่ายลงไว้และขับม้าออกไปหน้าทหาร และฝ่ายขวานั้นหมากวนอูฝ่ายซ้ายนั้นหมาเตียวหุย เล่าปี่จึงเอาแส้ม้าชี้หน้าด่าพวกโจรว่าไอ้พวกกบฏ เทียวอ้วนจี้โกรธนักจึงใช้ทหารเอกชื่อเต็งเมาขี่ม้าออกไปรบเตียวหุยถือทวนยาว10ศอกขับม้าเข้ารบกับเต็งเมาเตียวหุยลำเพงทวนแทงถูกอกเต็งเมาตกม้าตาย เทียวอ้วนจี้โกรธนักถือเงาขับม้าออกจะรบด้วยเตียวหุยกวนอูเห็นขับม้าผ่านหน้าม้าเตียวหุยออกจะมารบ เทียวอ้วนจี้เห็นรูปกวนอูก็ตกใจเสียทีกวนอูเอาเงาฟันเทียวอ้วนจี้ตัวขาดออกเป็นสองท่อนพวกโจรทั้งนั้นก็แตกกระจายไปสิ้นเล่าปี่จึงขับทหารเข้าไล่จับพวกโจรได้เป็นอันมากและยกทหารกลับมาเมืองตุ้นก้วน ฝ่ายเล่าเอียงคันลูกข่าวก็ออกไปรับเล่าปี่ถึงประตูเมืองแล้วพากันกลับเข้ามา จึงปูนบำเหน็จพวกทหารตามสมควรคันลุงขึ้นมาใช้ถือหนังสือเจ้าเมืองเชียงจิ๋วมาถึงเจ้าเมืองตุ้นก้วนว่าบัดนี้โจรพกผ้าเหลืองยกมาล้อมเมืองเชียงจิ๋วจะขอกองทัพไปช่วยเล่าเอียนจึงหาเล่าปี่มาปรึกษาเล่าปี่ว่าข้าพเจ้าและน้องข้าพเจ้าจะขออาสาไปช่วยเมืองเชียงจิ๋วเล่าเอียนมีความยินดีจึงสั่งเจ้าเจ้งให้กลุ่มทหาร 5,000 ยกไปกับเล่าปี่กวนอูเตียวหุยเล่าปี่กับเจ้าเจ้งยกทหารมาถึงเมืองเชียงจิ๋วพวกโจรเห็นกองทัพยกออกมาก็เข้าตี ฝ่ายเล่าปีเจ้าเจ้งทหารน้อยจึงถอยทัพออกมาและปรึกษากันกับกวนอูเตียวหุยว่าทหารเราน้อยกว่าพวกโจรเราคิดเป็นกลศึกจึงเอาชัยได้ เล่าปีให้กวนอูคุมทหาร1,000ไปซุ่มอยู่เขาข้างซ้าย ให้เตียวหุยคุมทหาร1,000ไปซุ่มอยู่เขาข้างขวากำหนดว่าถ้าได้ยินเสียงม้าล่อแล้วเมื่อใดให้ยกทหารตีกระหน่ำเข้ามาทั้งสองข้างกวนอูเตียวหุยก็ยกไปตามสั่ง ครั้นรุ่งขึ้นเล่าปีกับเจ้าเจ้งยกทหารไปตามทางซึ่งกวนอูเตียวหุยซุ่มอยู่ฝ่ายพวกโจรลุกไล่เล่าปีมาเล่าปีก็ถอยทัพมาถึงภูเขาซึ่งซุ่มทหารอยู่และให้ตีม้าล่อสัญญาณขึ้นฝ่ายกวนอูเตียวหุยซึ่งคุมทหารอยู่ก็ยกตีกระหน่ำออกมาทั้งสองข้าง เล่าปีขับทหารตีเป็นหน้ากระดานขึ้นไปฝ่ายทัพโจรเสียทีก็แตกหนีเข้ามาชานกำแพงเมืองเชียงจิ๋วทัพเล่าปีกวนอูเตียวหุยไล่ตีกระหน่ำพวกโจรมาสิบเกงเจ้าเมืองเชียงจิ๋วเห็นจึงยกทหารออกตีกระหน่ำเป็นสี่ด้านพวกโจรนั้นละสำละสายเจ็บป่วยล้มตายเป็นอันมากก็แตกหนีไปสิ้นจากนั้นสิบเกงจึงปูนบำเหน็จทหารเล่าปีตามสมควร แล้วเจ้าเจ้งว่าเราจะยกทหารกลับเมืองตุ้นก้วนเล่าปีจึงว่าได้ยินข่าวว่าโลติดผู้เป็นตงลงเจียงเป็นทหารเอกพระเจ้าเล่นเต้รบกับเตียวก๊กนายโจรอยู่ตำบลเมืองกงจงข้าพเจ้าจะขอทหารไปรบพวกโจรเจ้าเจ้งจึงจัดทหารให้เล่าปี500เจ้าเจ้งยกทหาร 4,500 กลับเมืองตุ้นก้วนฝ่ายเล่าปีกวนอูเตียวหุยก็ยกไปถึงเมืองกงจงแล้วชวนกันไปหาโลติด จึงเอาข้อราชการซึ่งได้รบโจรนั้นแจ้งแก่โลติดโลติดยินดียิ่งนักจึงว่าท่านทั้งสามอยู่ทำราชการด้วยเราเถิดฝ่ายเตียวก๊กมีโจรประมาณ 15 หมื่นโลติดนั้นมีทหารประมาณ 50,000และทัพโลติดกับเตียวก๊กตั้งค่ายประชิดกันยังอยู่มิได้แพ้ชนะกันโลติดจึงว่าแก่เล่าปีว่า เตียวโป้เตียวเหลียงผู้น้องเตียวก๊กนั้นคุมโจรไปรบฮองฮูสงและฮูจีอยู่ณเมืองเองฉวนเราจะเกณฑ์ทหารให้1,000กับทหารของท่านนั้นจงยกไปช่วยฮองฮูสงจูฮีณเมืองเองฉวน แล้วให้สืบข่าวราชการหนักเบามาจงได้เล่าปีรับคำเลยยกทหารรีบไปทั้งกลางวันและกลางคืนฝ่ายฮองฮูสงกับจูฮีนั้นแต่งทหารออกรบกับพวกโจรยังไม่ได้แพ้ชนะกันพ้นเวลาแล้วเตียวโป้เตียวเหลียงให้ทหารถอยกลับมาที่มั่น แล้วให้เอาฟางทำซุมลุมขึ้นในค่ายฝ่ายฮองฮูสงกับจูฮีรู้จึงปรึกษากันว่าบัดนี้พวกโจรเอาฟางทำซุมลุมขึ้นในค่ายเราคิดจะเอาเพลิงเผาค่ายพวกโจรเสียจงได้ จึงให้ทหารมัดหญ้าคนละมัดให้ขุดอุโมงค์เข้าไปถึงริมค่ายโจรให้เอาหญ้าไปกองสุมไว้ตามริมค่ายครั้นเวลากลางคืนประมาณ2 ยามเกิดลมพายุพัดหนักทหารทั้งปวงได้ทีให้สัญญาณพร้อมกันแล้ว จุดเพลิงระดมเผาค่ายโจรไม่สิ้นแสงเพลิงดุจกลางวันพวกโจรทั้งปวงตกใจไม่ทันใส่เกราะและผูกอานม้าก็แตกกระจายหนีเพลิงวุ่นวายอยู่ฮองฮูสงจูฮีขับทหารเข้าไล่แทงฟันพวกโจรป่วยเจ็บล้มตายเป็นอันมากครั้นรุ่งขึ้นเตียวโป้เตียวเหลียงกับพวกโจรซึ่งที่เหลืออยู่นั้นก็ชวนกันหาทางหนีเอาชีวิตรอดจึงไปพบทัพหนึ่งธงแดงทั้งทัพทหารกองหน้าเข้าสกัดพวกโจรมิให้หนีไปได้นายทัพนั้นชื่อโจโฉสูงประมาณ5 ศอกจักษุเล็กหนวดยาวเป็นบุตรโจโก แต่โจโฉเมื่อน้อยนั้นมักพอใจไปเล่นป่ายิงเนื้อมักพอใจฟังร้องรำทำเพลงมีปัญญาความคิดรวดเร็วฝ่ายโจเต็กนั้นเห็นโจโฉเป็นนักเลงไปทำมาหากินมีใจชังเป็นอันมากจึงเดินไปเอาเนื้อความบอกโจโกผู้พี่โจโฉเห็นว่าอาชังอยู่จะเอาเนื้อความไปบอกบิดาโจโฉทำมีอันเป็นล้มลงอาเห็นจึงร้องบอกโจโกว่าโจโฉมีอันเป็นโจโกตกใจว่าบุตรมีอันเป็น ก็วิ่งมาดูโจโฉลุกขึ้นเล่นปกติโจโกจึงว่าอาเองไปบอกเองว่ามีอันเป็นบัดนี้หายแล้วหรือโจโฉจึงว่าแต่น้อยมาข้าหาเจ็บป่วยสิ่งใดไม่เพราะอาชังข้าจึงเอาความไม่ดีมาใส่แต่บัดนี้ไปโจโกก็เชื่อคำแต่โจโฉ ถึงอาจะเอาความสิ่งใดมาบอกโจโกก็ไม่ได้เชื่อคำน้องชายโจโฉยิ่งกำเริบใจเล่นหัวหยาบช้าไปกว่าแต่ก่อนเพื่อนเล่นทั้งปวงพูดจายกยอโจโฉว่าแผ่นดินบัดนี้เป็นจลาจลอยู่หาผู้ใดซึ่งมีสติปัญญาจะปราบปรามอันตรายให้อยู่เย็นเป็นสุขไม่เราทั้งปวงเห็นแต่ท่านมีสติปัญญาจะคิดอ่านปราบปรามแผ่นดินให้เป็นสุขได้และเมืองลำหยงนั้นมีคนหนึ่งชื่อโหเงา ว่าแก่คนทั้งปวงว่าแผ่นดินเมืองหลวงนั้นจะสูญเสียแล้วซึ่งจะปราบแผ่นดินให้ราบนั้นเห็นแต่โจโฉผู้เดียวและในเมืองลีหลำมีหมอคนหนึ่งชื่อเขาเฉียวรู้ดูลักษณะคนโจโฉจึงเข้าไปหาเขาเฉียวถามว่าข้าพเจ้านี้สืบไปภายหน้าเห็นดีชั่วประการใด เขาเฉียวนิ่งอยู่โจโฉถามซ้ำไปอีกเขาเฉียวจึงว่าท่านมีปัญญามากจะป้องกันแผ่นดินได้อยู่แต่ไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินจะเป็นศัตรูราชสมบัติโจโฉหัวเราะชอบใจ ครั้นอายุโจโฉได้20 ปี จึงเข้าไปทำราชการฝ่ายทหารในเมืองลกเอียงโจโฉจึงให้เอาไม้สำคัญ50ไปปักไว้ทั้ง4ประตูเมืองห้ามมิให้คนเดินกลางคืนถ้าเดินไปมาผิดประหลาดให้จับตัวเอามาทำโทษ ครั้นกลางคืนวันหนึ่งโจโฉไปตะเวนพบเอาขันทีเดินมาผิดเวลาโจโฉให้จับตัวเอามาตี15 ทีและโจโฉนั้นทำราชการเข้มแข็งขึ้นทุกวันคนทั้งปวงยำเกรงเป็นอันมาก เจ้าเลนเต้จึงตั้งให้เป็นตุนขิวเหลงครั้นพวกโจรพวกพระเหลืองกำเริบจลาจลขึ้นในเมืองเองฉวนพระเจ้าเลนเต้จึงให้โจโฉเลื่อนเป็นโต้อุ๋ย ให้คุมทหาร 5,000 ยกไปช่วยเมืองเองฉวนจึงพบเตียวโป้เตียวเหลียงกับพวกโจรที่เหลือตายแตกหนีมานั้นโจโฉจึงลบสกัดไว้ฆ่าพวกโจรเสียประมาณ10,000 เศษ ทหารโจโฉได้ม้าและเครื่องสัตราวุธเป็นอันมากแต่เตียวโป้เตียวเหลียงนั้นหนีไปได้โจโฉจึงเข้าไปหาฮองฮูสงจูฮีบอกข้อราชการแล้วโจโฉขอเอาทหารไปตามเตียวโป้เตียวเหลียง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ